สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชันโรง แมลงตัวน้อยที่มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศกันค่ะ ชันโรงหรือที่รู้จักในชื่อว่า ผึ้งจิ๋ว เป็นแมลงในกลุ่มผึ้งไม่มีเหล็กในซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีบทบาทสำคัญในการผสมเกสรให้กับพืชหลากหลายชนิดนอกจากนั้นยังเป็นที่นิยมสำหรับการเก็บน้ำผึ้งชันโรงที่มีประโยชน์ทางสุขภาพชันโรงมีหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับชันโรงขนเงิน Silver Hair Stingless Bee โดยลักษณะทั่วไปของชันโรงขนเงินมีดังนี้ ขนาดตัวชันโรงขนเงินมีขนาดเล็กมากคล้ายกับชันโรงสายพันธุ์อื่นๆโดยขนาดของมันจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 มิลลิเมตรเท่านั้น ลำตัวสีดำ ลำตัวของชันโรงขนเงินจะมีสีดำเป็นพื้น ปีกโปร่งแสง ชันโรงขนเงินมีปีกโปร่งแสงขนาดเล็กใช้ในการบินเพื่อหาอาหารและกลับรัง ไม่มีเหล็กในชันโรงขนเงินแมลงที่ไม่มีเหล็กในเหมือนกับผึ้งทั่วไปจึงไม่ก้าวร้าวและไม่ต่อย วรรณะของชันโรง ภายในอาณาจักรชันโรงจะมีการแบ่งวรรณะหรือชนชั้นเหมือนกับผึ้งทั่วไปได้แก่ ชันโรงตัวผู้ทำหน้าที่ผสมพันธุ์กับนางพญาแต่จะมีจำนวนไม่มาก ชันโรงงานทำหน้าที่เก็บเกสรดอกไม้และน้ำหวานสร้างรังและดูแลตัวอ่อน นางพญาชันโรงมีหน้าที่หลักในการวางไข่เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ในอาณาจักร ภายในรังของชันโรงจะมีการแบ่งสัดส่วนต่างๆอย่างเป็นระบบเช่น ถ้วยน้ำผึ้งที่เก็บน้ำหวานและน้ำผึ้งที่ชันโรงเก็บจากดอกไม้ ถ้วยเกสรที่เก็บเกสรดอกไม้ที่ชันโรงงานเก็บมาเพื่อเป็นอาหาร ไข่ดักแด้อ่อนและไข่ดักแด้แก่ เป็นระยะต่างๆของตัวอ่อนชันโรงที่อยู่ในรัง อาหารหลักของชันโรงคือน้ำหวานจากดอกไม้และเกสรดอกไม้ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่ช่วยให้ชันโรงสามารถทำหน้าที่ในรังได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำผึ้งชันโรงมีรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยมีความเปรี้ยวอมหวานและมีสีค่อนข้างใสหรือสีทองอ่อนเนื่องจากกระบวนการผลิตน้ำผึ้งของชันโรงนั้นไม่เหมือนกับผึ้งทั่วไป ทั้งนี้เพราะชันโรงเก็บรวบรวมน้ำหวานและเกสรดอกไม้จากดอกไม้หลายชนิดทำให้สารอาหารในน้ำผึ้งชันโรงมีความหลากหลายและมีความเข้มข้นมาก น้ำผึ้งชันโรงมีประโยชน์หลากหลายเช่นช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันเนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยลดการอักเสบและต้านเชื้อแบคทีเรียทำให้แผลหายเร็วขึ้นบรรเทาอาการเจ็บคอและหวัด ปรับสมดุลระบบทางเดินอาหารลดปัญหาท้องอืดและท้องผูกนอกจากนี้ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นกระจ่างใสลดสิวและริ้วรอยและเพิ่มพลังงานให้ร่างกายเมื่อต้องการ ความสดชื่นน้ำผึ้งชันโรงยังมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำจึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด นี่คือเรื่องราวของชันโรงแมลงตัวเล็กที่มีคุณค่าไม่ธรรมดาทั้งในแง่การผสมเกสรและน้ำผึ้งที่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องเราด้วยนะขอบคุณค่ะ